ตอนนี้แมนยูของเราได้พักเบรกทีมชาติเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็จะกลับมาเตะในพรีเมียร์ลีกอีกครั้ง 3 เกมต่อไปเราก็จะเจอเอเวอร์ตัน เราก็จะเจอคริสตัลพาเลซเราก็จะเจอเวสต์แฮมยูไนเต็ด เกม 3 เกมต่อไปเนี้ยมันก็คงไม่หนักเท่าไหร่แต่อย่างที่ผมพูดไปว่า เราเจอคริสตัลพาเลซเราเจอเวสต์แฮมเราเจอเอเวอร์ตันมันจะเป็นฟุตบอลเหมือนกัน แล้วเราจะได้รู้ว่าทีมของเราอ่ะมันไปได้ในระดับไหน เพราะอย่างที่เราเกมที่เราเจอลิเวอร์พูลเกมที่เราเจอทีมที่บุกใส่เรา แต่ทีเนี้ย3เกมต่อไปเนี้ยที่เจอคริสตัลพาเลซที่เจอเอเวอร์ตันที่เจอเวสต์แฮม บอลเดียวกันเลยทั้ง3คนโอลิเวอร์การ์เนอร์ใช่ไหม พวกเนี้ยเหมือนกันหมดนูโน่เอสปิโตซานโตอย่างเงี้ยก็เหมือนกันหมดใช่ไหมเดวิดมอยเงี้ยก็เป็นบอลเกมรับ อันเนี้ยเราจะได้รู้ว่าแดนหน้าของเรามันจะทำได้ระดับไหนมาร์ตินคุนย่าแบรนด์เบโม เบนจามินเชสโก้ ถ้าเชสโก้หายเจ็บนะหรือเซิร์ฟซี่ลงมาอย่างเงี้ย มันจะได้รู้ว่าทีมของเรามันจะไปได้ระดับไหน อันเนี้ยขึ้นอยู่กับกึนอโมริมเลยว่าอโมริมจะแก้ปัญหาแบ็คยังไงอโมริมแก้ปัญหากองกลางยังไง